สวัสดีครับ กลับมาพบกับบ้านณัฐวัฒน์นะครับ ในช่วงเล่าเรื่องผ่านรถนะฮะ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับในช่อง Emperor Channel ของเรานะฮะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถผู้บริหารปลดระวางนะครับ เจ้าตัว Nissan X-Trail 2.0V ตัวเบนซินนะครับ เป็นรถปี 2017 นะฮะ แล้วก็ขับไปเพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น สภาพภายในภายนอกนี่ต้องขอบอกเลยว่าใหม่กริบนะฮะ คือรถผู้บริหารเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าต้องดูแลดีนะครับ เช็คศูนย์ทุกระยะ ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรที่ควรเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนตลอดนะฮะ รถคันนี้เนี่ยสภาพตัวถังสวยมากครับ ไม่มีตำหนิริ้วรอยใด ๆ ให้ต้องตำหนิเลย ไม่มีชนมาแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ไม่เคยพลิกคว่ำการันตีได้ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนัก จมน้ำอันนี้ confirm ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในภายนอกนะครับ ภายในคันนี้เนี่ยเบาะก็ยังแน่น ๆ ตึงๆอยู่ สีเบาะยังใหม่อยู่ไม่มีรอยยับย่นใด ๆ ทั้งสิ้น ออปชั่นของตัว Nissan X-Trail 2.0V ตัวนี้นี่จะเป็นตัว 4 wheel drive นะครับ สามารถเลือกโหมดได้ 3 โหมดก็คือขับ 4 ขับ 4 ออโต้แล้วก็ขับ 2 นะครับ ถ้าในส่วนของโหมดขับ 2 เราก็วิ่งในสภาพถนนโทเว หรือว่าในเมืองต่างๆเนี่ยเราก็เลือกขับ 2 ได้ หรือว่าเราจะปรับเป็นขับ 4 ออโต้ก็ให้ทางระบบของรถยนต์หรือกล่อง ECU เนี่ยควบคุมแรงบิดคู่ล้อคู่หน้าคู่หลังแบ่งตามเปอร์เซ็นต์ว่าเหมาะสมกับสภาพถนนมากแค่ไหน หรือว่าเราจะล็อกขับ 4 ไว้ตลอดเวลาก็คือแบ่งคู่หน้าคู่หลังอย่างละครึ่งครึ่ง 50%เอาไว้นะครับ X-Trail จัดว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่ให้ออปชันมาค่อนข้างครบไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน 360 องศานะครับพวงมาลัยระบบ Cruise Control Multifunction มี Navigator มาให้ Air Digital แยกโซนซ้ายขวาระบบ Push Start มาพร้อมกับกุญแจ Immobilizer นะครับ กุญแจอัจฉริยะ ฝาท้ายเป็นเปิดไฟฟ้า ปิดไฟฟ้า ต้องบอกก่อนนะครับว่า สภาพตัวถังภายในห้องเครื่องคันนี้นี่ คือน็อตทุกตัวไม่เคยขันแกะออกมาใด ๆ ทั้งสิ้นนะฮะ ไม่ว่าจะแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกอย่าง ไม่เคยชนเลย รวมถึงไปทางด้านท้าย เม็ดอาร์คอยู่ครบ ขอบประตูเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด ไม่มีการอัดข้างอัดท้ายใด ๆ ทั้งสิ้น กับราคาที่เสนอในวันนี้นะครับ เพียง 718,000 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าได้รถปี 2017 เป็นรถผู้บริหารและก็ไม่วิ่งไม่เยอะครับ เพียง 80,000 กิโลเท่านั้นเอง คันนี้เป็นสีเทาเข้มนะฮะ แล้วก็ทางโชว์รูมของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ เรามีจำหน่ายทั้งรถป้ายแดงแล้วก็รถนิสสัน used car คุณภาพเกรด A ทางเรามีศูนย์ service ที่ได้มาตรฐาน มีศูนย์ BP Body and Paint ที่ได้มาตรฐาน ท่านผู้ชมสามารถมาเข้าศูนย์ที่โชว์รูมของเรานะครับ ได้ครบวงจร 360 องศา ไม่ว่าจะ service ทำสีหรือว่าตรวจสอบสภาพรถนะฮะ ทางเรามีการรับประกันหลังการขายให้ทุกคัน พร้อมกับมีการตรวจสอบสภาพรถ ก่อนส่งมอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Emperor Inspection จะตรวจสอบว่ารถคันนี้เนี่ย เราแบ่งเป็นเกรดเป็นดาวเอาไว้ว่า ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนของตัวถังรถคันนี้ได้กี่ดาว ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเราจะแบ่งให้นะครับว่าฝากระโปรงได้กี่ดาว ท้ายได้กี่ดาว ประตูข้างซ้ายข้างขวาได้กี่ดาว เราจะบอกให้หมด รวมไปถึงการใช้เครื่อง Consult เวอร์ชัน2 นะครับ ของนิสสันโดยเฉพาะเสียบเข้าไปในกล่อง ECU สมองกลของรถคันนั้นๆ ว่ามีระบบในระบบของรถคันนี้เนี่ย มีค่า fault ใดๆไหม ถ้ามีค่า fault เราจะรีบทำการแก้ไข แต่ถ้าไม่มีค่า fault เราก็จะโชว์แสดงปริ้นในเอกสารให้ลูกค้าดูว่า รถคันนี้ที่ท่านซื้อไปแล้วเนี่ยไม่มีค่า fault ใดๆทั้งสิ้น เครื่อง consult ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ใช้ในศูนย์นิสสันทั่วประเทศอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่ามันให้รายละเอียดที่แม่นยำ และก็ถูกต้องให้กับรถนิสสันที่ท่านซื้อไปอย่างแน่นอนครับ จะตรวจสอบออกมาละเอียดยิบเลยครับว่ารถคันนี้มี ตำหนิมีปัญหาใดๆไหมไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เกียร์หรือว่า ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ สามารถฟ้องได้ครับ โชว์รูมของเรานะครับ ตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกใกล้ๆเดอะมอลล์บางแค สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถ Nissan X-Trail คันนี้นะครับ ได้ที่ 02 413 4446 นะครับ โชว์รูมเปิดทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่ง หรือว่าจะกดลิงก์ Line แอดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ตรง description รายละเอียดของ คลิปนี้นะฮะ กดลิงก์เข้ามาสอบถามได้นะครับ มีพนักงานการขายของเราต้อนรับคอยให้ข้อมูลคุณลูกค้าอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่างวด หรือว่าจะดาวน์เท่าไหร่อะไรยังไง มีพนักงานคอยต้อนรับอยู่ครับ กดลิงก์เข้ามาสอบถามได้เลยครับ ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง นะฮะ ส่วนคลิปนี้ผมขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ทางโชว์รูม Nissan Intelligent Choice Emperor ด้วยครับ จะได้ในวันข้างหน้ามีรถดีๆเข้ามาเราจะได้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับทราบรับรู้ก่อนใครๆครับครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ